เทคนิคการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงมีรูปแบบไหนบ้างครับ แล้วจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ มีตัวละครตัวไหนสามารถใช้ได้ครับ แล้วพวกเขาใช้กันตอนไหนลองมาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเทคนิคการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงสุดครับนับได้ว่าเป็นสเกลพลังเป็นระดับพลังครับที่รุนแรงและสูงสุดของเรื่องในเวลานี้เลยล่ะครับจากผลงานวิจัยนะที่ผมได้ทำการรวบรวมเก็บข้อมูลมากว่า ยี่สิบ ปีตั้งแต่ที่การ์ตูนเรื่องนี้ดำเนินเดินเรื่องมาครับผมค้นพบครับว่าการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงสุดที่ครับณเวลานี้เนี่ยน่าจะมีเทคนิคอยู่สองรูปแบบในเวลานี้ครับเอาทั้งฮาคิเกราะขั้นสูงครับหรือริโอขั้นสูงครับมาประสานเข้ากับฮาคิราชันขั้นสูงในการต่อสู้ครับกับอีกรูปแบบหนึ่งครับคือการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในการห่อหุ้มร่างกายหรือห่อหุ้มอาวุธแล้วก็ไปโจมตีศัตรูได้เองครับผมขอนับว่ามันแบ่งได้เป็นสองรูปแบบณเวลานี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าข้อมูลเชื่อถือได้นะเพราะว่าผมรวบรวมข้อมูลมาแล้วกว่ายี่สิบปีนะผม <laughs> หยอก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  หยอกนะครับพูดเล่นนะครับเดี๋ยวใครไปเชื่อเป็นจริงเป็นจังนะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีใครเคยใช้พลังทั้งสองรูปแบบนี้ให้เราได้เห็นแล้วบ้างครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้ครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมนะผมมีเกมแนะนำสนุกสนุกให้เล่นครับฟาร์มเลเวลเล่นกันมันๆในช่วงเวลานี้นะขอแนะนำเกมนี้เลยครับดราก้อนราจาสี่นั่นเองครับเป็นเกมที่มีกราฟิกสวยมากครับตัวละครในเกมโคตรสวยโคตรน่ารักโคตรน่าหลงไหลครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมนี้ครับและเกมนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างมากครับตอนนี้เกมเนี่ยได้ทำการ collab กับอนิเมะชื่อดังระดับโลกนะครับนั่นก็คือเรื่องอีวาเกเลียนนั่นเองครับโดยในครั้งนี้เนี่ยเราจะโดนพวกอพอโซมาบุกโจมตีแล้วครับเราก็ต้องรับมือต่อสู้กับพวกอพอโซครับด้วยการใช้อีวา First Machine ครับเราจะต้องต่อสู้ศัตรูกำจัดศัตรูปกป้องอนาคตของเราไว้ด้วยการขี่อีวาหมายเลขหนึ่งไปช่วย Academy ต่อต้านการโจมตีของเหล่าศัตรูครับและนอกจากนี้ครับเรายังสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมรายวันเพื่อรวบรวมค่าพลังต่างมิติและยังได้ทำอาหารอันสุดแสนอร่อยกับสาวน้อยน่ารักอย่างเอลิอีกด้วยครับนอกจากนี้ครับภายในตัวเกมเนี่ยยังมีรูปแบบการเล่นอีกหลายอย่างครับที่ทำให้เราสนุกสนานไปกับการเล่นเกมนี้ครับเราจะได้เข้าไปอยู่ในโลกของเกมดราก้อนราจาซีและอีวาเกเลียนไปพร้อมๆกันครับอย่าลืมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมครับใครที่อยากหาเกมสนุกๆเล่นครับตัวละครสวยๆน่ารักน่ารักครับผมก็พลาดไม่ได้นะสำหรับเกมดราก้อนราจาครับอย่างตอนนี้ผมเองครับก็มีการสร้างตัวละครมาใช้สำหรับตัวผมเองด้วยนะครับแล้วผมก็เลือกแบบสาวน้อยน่ารักแบบโลลิเลยผม <laughs> น่ารักมากครับเป็นอะไรที่ฟินมากครับที่ผมสามารถควบคุมสาวโลลีนะครับให้ดำเนินในเรื่องต่อสู้กับศัตรูได้ตามใจชอบของผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดเกม ดราก้อนราจา สี่ นี้ด้วยครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับเกมนี้กราฟิกสวยมากภาพสวยมากตัวละครนี่โคตรสุดแสนจะน่ารักแบบสุดๆไปเลยนะครับโอเคครับเข้าสู่เรื่องราวของฮาคิราชันระดับสูงกันต่อครับผมก็จากล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้ฮาคิราชันระดับสูงครับจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับที่ค่อนข้างชัดเจนครับเวลามีการใช้พลังระดับนี้ครับมันจะมีสายฟ้านะครับสีดำนะครับผมซึ่งเป็นออร่าที่พลุ่งพล่านมากนะครับแสดงให้เห็นถึงสเกลพลังการโจมตีที่มันรุนแรงสุดๆครับและถ้าลองย้อนไปดูดีๆครับปรากฏว่ามันมีการใช้พลังระดับนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าภาควาโนะมานะครับผมหลายครั้งเหลือเกินครับเหมือนกับว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของอาจารย์โอดะแล้วล่ะครับว่าพอเข้าภาควาโนะนะครับมันจะต้องมีพลังรูปแบบใหม่ครับมีสเกลพลังที่ top ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับเพื่อให้ลูฟี่เนี่ยเอามาต่อสู้ต่อกรครับกับศัตรูระดับจักรพรรดินั่นเองครับอย่างเช่นตอนแรกเลยครับตอนที่ไคโดนะมาเผชิญหน้าต่อสู้กับลูฟี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ไคโดเนี่ยฟาดลูฟี่ซะทีเดียวแล้วก็หลับพ่ายแพ้ไปเลยครับผมเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากครับผมลองไปย้อนดูดีๆครับปรากฏว่าไอการโจมตีครั้งนั้นครับมันมีออร่าของสายฟ้าสีดำในการฟาดลูฟี่เข้าไปเต็มแรงครั้งนั้นด้วยครับมันก็ทำให้เราเข้าใจได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับว่าลูฟี่ที่ปกติก็คืออึดนักอึดหนานะครับล้มก็ลุกล้มก็ลุกนะครับทำไมการโจมตีครั้งนั้นครับถึงสามารถน็อกลูฟี่ได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวครับผมเพราะมันเป็นการโจมตีที่แฝงด้วยความสามารถแฝงด้วยพลังขั้นสูงสุดจริงๆนะครับผมเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในการโจมตีเข้าไปด้วยครับต่อมาครับบนดาดฟ้าครับไคโดได้ทำการโจมตีลูฟี่อีกครั้งหนึ่งครับเป็นท่าที่ทรงพลังและรวดเร็วมากครับครั้งนี้โดนเพียงเฉียดเฉียดนะครับเพราะลูฟี่นั้นใช้ความสามารถในการมองเห็นอนาคตครับแล้วก็หลบได้แบบเสี้ยววินาทีจริงๆครับโดนเฉียดเฉียดนะแต่ก็ทำให้ลูฟี่ร้องลั่นได้รับ damage แถมเลือดไหลโซกหัวด้วยเหมือนกันครับท่าแล็กนาล็อกของไคโดนั้นเนี่ยอันนี้คือชัดเจนมากครับฟาดลงมาแบบเต็มแรงครับออร่าสายฟ้าสีดำที่กระบองของไคโดคือมันแผ่กระจายได้อลังการมากครับฟาดลูฟี่เข้าไปเต็มๆครับและลูฟี่คือโดนท่านี้เข้าไปคือลูฟี่ก็นอนน็อกตาเหลือกถึงขั้นหมดสติเลยครับในการโจมตีครั้งนี้เนี่ยลูฟี่ก็ตรัสรู้เลยครับว่ามันไม่ได้เป็นการโจมตีแบบใช้ฮาคิเกราะธรรมดาทั่วไปนะครับมันเป็นการใช้ฮาคิราชันปกคลุมอาวุธแล้วก็ฟาดลงไปที่ตัวเขานะแล้วล่าสุดนี่เลยครับไคโดใช้ท่าอัศนีแปดทิศอีกแล้วครับผมในการโจมตีทั้งล่อแล้วก็โซโลครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราเห็นว่าโอ้การโจมตีนี่สายฟ้ามันแบบโอ้สวัสดเสวียงพลุ่งพล่านมากเนี่ย อัศนีแปดทิศท่าโจมตีสุดรุนแรงของไคโดที่มึงใช้บ่อยเหลือเกินนะ ใช้บ่อยจนท่าไม้ตายมันจืดชืดหมดเลยนะเปลี่ยนธงเปลี่ยนท่าบ้างดิเฮ้ยจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับดูเหมือนว่าการโจมตีของไคโดที่ใส่ฮาคิราชันระดับสูงไปนะครับมันยังเป็นการโจมตีที่สัมผัสโดนตัวศัตรูโดยตรงอยู่ด้วยนะครับมันยังไม่เหมือนกับการโจมตีที่โรเจอร์และหนวดขาวเคยใช้ให้เราเห็นนะครับมันยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นการโจมตีที่สร้าง damage ใส่ศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสศัตรูโดยตรงนะครับผมจึงรู้สึกว่าการใช้ฮาคิราชันระดับสูงนะครับมันน่าจะมีการใช้ถึงสองเทคนิคด้วยนะครับเอ่ออย่างเทคนิคแรกครับที่ไคโดใช้นะผมขอจัดเป็นประเภทว่าการใช้ฮาคิราชันมาปกคลุมร่างกายแล้วก็โจมตีศัตรูอะไรกันไปนะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับน่าจะเป็นขั้นที่ advance แล้วก็รุนแรงมากๆครับคืออาจจะเป็นการใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงครับผสมผสานเข้ากับการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงครับทำให้การโจมตีในลักษณะนั้นครับมันเป็นการโจมตีที่ไม่ต้องสัมผัสถึงศัตรูโดยตรงครับแต่ออร่าและพลังทำลายล้างนั้นเพียงพอนะครับผมที่จะสร้าง damage ใส่ศัตรูได้ครับก็จะเป็นระดับที่โรเจอร์และหนวดขาวเคยใช้ให้เราเห็นนะครับและปัจจุบันนี้ครับลูฟี่เองก็ทำแบบนั้นได้ครับโจมตีใส่ไคโดได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสโดยตรงครับแต่ damage นั้นครับรุนแรงเหลือเกินครับไคโดนี่หงายท้องหงายไส้นะต่อมาครับเรามาดูลำดับเหตุการณ์ครับการใช้ฮาคิราชาระดับสูงครับแต่ว่าเป็นการโจมตีโดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับศัตรูโดยตรงครับก็แน่นอนครับว่าเราเคยเห็นฉากนี้เนี่ยนู่นเลยครับผมตอนที่โรเจอร์ปะทะกับหนวดขาวครับตอนนั้นก็แบบเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ surprise motherfucker มากนะตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วครับว่ามันไม่ได้เป็นแค่ฮาคิเกราะระดับสูงอย่างเดียวเพียงเท่านั้นนะผมมันเป็นการใช้ฮาคิราชันนะมาผนึกเข้ากับการต่อสู้ด้วยครับนอกจากอาวุธจะไม่ต้องสัมผัสกันแล้วครับก็ยังมีออร่าของสายฟ้าสีดำครับผมเป็นเอฟเฟกต์ให้เราได้รู้ครับว่ามันเป็นการโจมตีที่รุนแรงและเหนือชั้นจริงๆนะครับตอนที่โรเจอร์โจมตีใส่โอเด้งอันนี้ก็ใช่นะครับเป็นการโจมตีด้วยการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงเหมือนกันครับตอนนั้นโอเด้งโดนโจมตีเข้าไปคือโอเด้งมันก็งงกันด้วยอะไรวะเมื่อกี้มันการโจมตีอะไรวะเนี่ยฉันไม่เห็นรู้มาก่อนเลยฉันขอหน่อยขอลองใหม่ขอแก้มือใหม่หน่อยนะ เป็นครั้งแรกครับที่โอเด้งกับโรเจอร์เนี่ยมีการเผชิญหน้าต่อสู้กันครับโอเด้งโดนฟาดเข้าไปเต็มๆหนึ่งดอกครับผมโอเด้งตอนนั้นยังงงๆอยู่เลยครับว่ามันเป็นการโจมตีแบบไหนครับพิสดารผลึกมากครับโอเด้งไม่เคยโดนโจมตีแบบนี้มาก่อนนะครับก็แน่นอนครับว่าตอนนั้นนะโอเด้งถึงแม้ว่าจะเก่งและแข็งแกร่งครับและมีฮาคิราชันก็ตามทีครับแต่ในตอนที่โอเด้งมาเจอกับโรเจอร์ครับน่าจะยังไม่ถึงขั้นที่ใช้ฮาคิราชันมาปกคลุมดาบและเอามาใช้ในการโจมตีได้นั่นเองครับโอเด้งก็เลยจะงงๆนิดนึงนะที่โดนโรเจอร์โจมตีไปในลักษณะนั้นนะครับยกตัวอย่างครับย้อนไปในตอนที่โอเด้งโจมตีแบบรุนแรงมากนะครับผ่าเจ้าหมูยักษ์นะผมเป็นสองท่อนนะผม ถ้าโจมตีที่รุนแรงขนาดนั้นของโอเด้งครับเรายังไม่เห็นสายฟ้าสีดำที่พวยพุ่งออกมาจากดาบของโอเด้งครับเห็นเพียงแต่ฮาคินะครับที่เปลี่ยนดาบครับผมให้กลายเป็นสีดำทะมึนแล้วก็โจมตีหมู่เข้าไปนะครับก็น่าจะเป็นตัวยืนยันได้ครับว่าความสามารถของโอเด้งในตอนนั้นครับยังไม่สามารถที่จะเอาฮาคิราชันมาผสมผสานเข้ากับการฟันดาบของเขาได้ครับแต่หลังจากที่โอเด้งร่วมผจญภัยกับโรเจอร์ครับดูว่าฝีมือเขาเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับผมหลังจากนั้นครับเราจะเห็นว่าโอเด้งเนี่ยครับสามารถใช้ฮาคิราชันมาผสมผสานเข้ากับการต่อสู้แล้วได้ด้วยครับผมตอนที่โอเด้งเผชิญหน้ากับกองทัพไคโดครับแล้วโอเด้งก็แบบบุกป่าฝ่าดงเลยนะผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็นการใช้ฮาคิราชันระดับสูงให้เราได้เห็นด้วยครับเพราะเราก็จะเห็นแบบมีสายฟ้าสีดำออร่าพุ่งพล่านครับผมในตอนที่โอเด้งนะครับฝ่าฟันตะลุยกองทัพของไคโดครับและแน่นอนครับว่าในตอนที่โอเด้งโจมตีใส่ไคโดสร้างรอยบาดแผลฉกรรจ์เอาไว้ครับและการโจมตีครั้งนั้นครับผมแท้จริงครับมันควรจะทำให้โอเด้งนั้นได้รับชัยชนะอันงดงามอยู่เหนือไคโดครับสำหรับการโจมตีของโอเด้งนั้นครับถึงแม้ว่าจะมีฮาคิราชันใส่เข้าไปด้วยครับแต่เรายังไม่เห็นชัดๆนะครับว่ามันเป็นการโจมตีที่ถึงขั้นไม่ต้องสัมผัสศัตรูโดยตรงหรือเปล่านะครับเพราะการโจมตีของโอเด้งมันเป็นสไตล์การฟันเงี้ยผมคือฟันแล้วมันก็แบบฟันศัตรูไปเลยได้บาดแผลไปเลยไง เรายังไม่เคยเห็นโอเด้งปะทะดาบปะทะอาวุธกันเหมือนกับกรณีของโรเจอร์กระโดดขาวครับที่แบบมันมีการยันกันอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะเห็นว่าเออมันมีออร่าที่มองไม่เห็นอยู่นะแต่โอเด้งเนี่ยเรายังไม่เห็นแบบนั้นเนี่ยครับผมก็เลยแบบฟันธงไม่ได้ครับว่าการโจมตีของโอเด้งนะผมมันเป็นสไตล์ไหนกันแน่นะแต่ที่แน่ๆครับผมคนที่สามารถโจมตีโดยที่ไม่ต้องสัมผัสศัตรูโดยตรงได้เนี่ยตอนนี้ครับผมชัดเจนครับว่าลูฟี่ครับผมสามารถทำได้ครับจากตอนล่าสุดครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้เท้าครับไปยันกระบองของไคโดครับก็ไม่ต้องสัมผัสโดยตรงครับหรือแม้แต่การต่อยเข้าไปเต็มๆท้องของไคโดครับผมเล่นเอาซะไคโดกากเลือดซีซาร์เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้สัมผัสโดนตัวไคโดโดยตรงเช่นกันครับรวมถึงท่าที่ลูฟี่ต่อยเสยคางไคโดครับก็จะมีสายฟ้าสีดำครับพร้อมกับออร่าที่เหมือนกับเป็นแรงกระแทกครับผมเป็นการโจมตีที่ลูฟี่ซัดไคโดซะหน้าหงายล้มตึงไปครับลูฟี่นั้นไม่ต้องสัมผัสโดนตัวไคโดโดยตรงเลยสักครั้งเดียวครับแต่นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ด่วนสรุปของผมเองนะผมยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับผมมองว่าเออการใช้ฮาคิราชันเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองรูปแบบครับคืออย่างแรกเนี่ยใช้ฮาคิราชันแบบเพียวๆเลยมาปกคลุมร่างกายแล้วก็โจมตีศัตรูอะไรกันไปครับส่วนแบบนึงครับคือใช้ควบคู่กันไปเลยครับใช้ฮาคิเกราะระดับสูงครับที่จะมีออร่าปกคลุมอยู่แล้วระดับหนึ่งครับแล้วก็เป็นความสามารถที่ทำลายศัตรูจากภายในได้ครับผสมผสานเข้ากับการใช้ฮาคิราชันเอาฮาคิราชันมาห่อหุ้มร่างกายครับอีกนะ ก็จะเป็นเกราะที่มันหนาขึ้นมีออร่าที่มันหนาขึ้นและมีการโจมตีที่มันรุนแรงมากขึ้นไปด้วยอีกด้วยนะครับก็จะเป็นขั้น advance advance ขึ้นไปอีกทีนะครับผมแบ่งเป็นสองรูปแบบณเวลานี้ครับตามความเข้าใจของผมนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับเทคนิคการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงครับก็จะพูดถึงฉากที่มีตัวละครเคยใช้ความสามารถระดับนี้ให้เราได้เห็นนะครับซึ่งนอกจากนี้ถามว่ามีไหมมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วครับผมพวกยอดฝีมือแบบเลเวลตันไปแล้วนะ จักรพรรดิคนอื่นๆนะผมอย่างชงอย่างแชงอะไรเงี้ยผมใช้ได้อยู่แล้วนะฮาคิของเขานี่โค่นล้มศัตรูได้แบบระดับแสนคนนะผม การใช้พลังฮาคิราชันขั้นสูงมาห่อหุ้มร่างกายห่อหุ้มดาบและต่อสู้เนี่ยระดับแชงนะทำได้แน่นอนครับผมแต่เราคงยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ครับสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้เนอะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ครับเรามีสปอนเซอร์ครับเกมดราก้อนลาจาครับผมยังไงก็ขอความร่วมมือขอความกรุณาด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเล่นเกมใหม่หาเกมใหม่เล่นนะกราฟิกสวยๆภาพสวยๆตัวละครน่ารักน่ารักนะแนะนำเกมดราก้อนลาจาด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วด้วยครับโหลดกันเยอะๆนะครับอย่าให้เสียชื่อนะผม นานๆทีครับผมนานทีปีชาติจะมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับไม่อยากให้สปอนเซอร์ผิดหวังนะเออยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยแล้วกันนะโอเคครับผมคงต้องจากกันไปก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ